รายงานพิเศษที่ผมจะนำเสนอ ต่อจากนี้ มีครั้งหนึ่งที่ผมเคยได้พูดคุยกับ หัวหน้าอุทยานหรือว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ดูแลเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ในยุคสมัยที่เทคโนโลยียัง เข้ามาพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง ความทันสมัยของเทคโนโลยีทำให้ผมสงสัยและเกิดคำถามว่าในยุคปัจจุบันนี้ยังคง มีคนที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าตัดไม้เขตพื้นที่รักษา พันธุ์สัตว์ป่ายังมีอยู่หรือไม่ ทำไมทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ ลาดตระเวนยังต้องปฏิบัติหน้าที่ ผลัดเวรกันทุกๆวัน แต่คำตอบที่ได้ ชัดเจนมากว่ายังมีคนที่ ลุกล้ำ ต้องการ ของป่า สัตว์ป่า รวมถึงป่าไม้ ในขณะที่ความทันสมัยในวันในทุกวันนี้ ได้ผ่านมา ไกลเหลือเกิน ไปติดตามกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ตากแดดตากลมเพราะไอ้นมสองเต้าเพราะไอ้นมสองเต้าอดน้ำอดข้าวอดน้ำอดข้าว
เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ นายอาราม ทัพหิรัน ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด ได้เดินทางมาเป็นประธานในการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ณ สำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สี่สิบหก คน เป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว สี่สิบ คน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาผึ้ง หก คน โดยมีชุดครูฝึกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและครูฝึกยุทธวิธีจากศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นวิทยากรในการฝึกอบรม และในการฝึกอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการจัดฝึกอบรมและอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทย และศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในการฝึกอบรมในครั้งนี้มุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้พัฒนาพื้นฐานการปฏิบัติงานลาดตระเวน เพื่อคุ้มครองทรัพยากรในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ การตรวจค้น การจับกุมตรวจยึด การสืบสวนหาข่าวเบื้องต้น การใช้และบำรุงรักษาอาวุธปืน และการพัฒนาศักยภาพทางยุทธวิธีหลายรูปแบบ พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเป็นผืนป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าที่สำคัญ เป็นมรดกทางธรรมชาติของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและของประเทศไทยที่ควรแก่การเก็บรักษาไว้ซึ่งในช่วงตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบเข้ามาเก็บของป่าและล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยครั้งทำให้ทรัพยากรที่สำคัญถูกทำลายอย่างต่อเนื่องการพัฒนาบุคลากรผู้ปฏิบัติงานลาดตระเวนคุ้มครองทรัพยากรในพื้นที่ จึงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรและปราบปรามผู้กระทำผิดเพื่อให้ทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าอันเป็นมรดกของแผ่นดินคงอยู่คู่จังหวัดชัยภูมิและแผ่นดินไทยต่อไป นที นิลกลัดนักข่าวพลเมืองสี่ไซส์ไทย พี บี เอส รายงาน